สวัสดีครับ โรงเรียนบ้านวังเวิน โรงเรียนภายใต้โครงการ คอนเน็กซ์อีดี นำเสนอโครงการวังเวินการช่าง ที่ปรึกษาโครงการ นายสมภพ ศรีพัว ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านวังเวิน ผู้รับผิดชอบโครงการ นายเด่นศรีสิงห์พันธ์ นายกรกฎพรมดา ครูโรงเรียนบ้านวังเวิน วัตถุประสงค์ของโครงการ หนึ่ง เพื่อจัดหาวัสดุอุปกรณ์งานช่างไม้ สอง เพื่อส่งเสริมทักษะการประกอบอาชีพช่างไม้แก่นักเรียน สาม เพื่อให้นักเรียนมีเจต เจตคติที่ดีในการประกอบอาชีพอิสระ เป้าหมาย เป้าหมายเชิงปริมาณ หนึ่ง โรงเรียนบ้านวังเวินมีอุปกรณ์งานช่างไม้ สอง นักเรียนมัธยมศึกษาตอนต้นจำนวน ยี่สิบสอง คนเข้าร่วมโครงการ เป้าหมายเชิงคุณภาพ หนึ่ง โรงเรียนบ้านวังเวินมีอุปกรณ์งานช่างไม้ เพียงพอต่อการจัดกิจกรรมในโครงการ สอง นักเรียนระดับมัธยมศึกษาตอนต้นจำนวน ยี่สิบสอง คน มีทักษะการประกอบอาชีพช่างไม้ สาม นักเรียนมัธยมศึกษาตอนต้นจำนวน ยี่สิบสอง คน มีเจตคติที่ดีในการประกอบอาชีพอิสระ ระยะเวลาในการดำเนินงาน เริ่มตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึงวันที่ สามสิบ สิงหาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ การดำเนินงาน โรงเรียนจัดเตรียมวัสดุอุปกรณ์ในโครงการและอบรมให้ความรู้ในการใช้อุปกรณ์ช่างไม้ต่างๆ พร้อมทั้งฝึกฝนทักษะงานช่างไม้ ได้แก่ การดำเนินการซ่อมแซมและผลิตชิ้นงานจากไม้ ดังนี้ การซ่อมแซมโต๊ะเรียนที่ชำรุด การปรับปรุงโต๊ะเก่าให้ใช้งานได้ การผลิตม้านั่ง การผลิตม้านั่งที่สามารถปรับเปลี่ยนไปเป็นโต๊ะได้ แผนการดำเนินงานในระยะต่อไป โรงเรียนวางแผนนำความรู้และทักษะที่เกิดขึ้นกับผู้เรียนในโครงการวังเวินการช่าง ส่งเสริมการจัดกิจกรรมให้แก่ผู้เรียนอย่างต่อเนื่อง ในเรื่องการปรับปรุงซ่อมแซม รวมทั้งการผลิตผลงานจากไม้เอง เช่น ประตู หน้าต่าง โต๊ะเรียน และอื่นๆต่อไป